สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาติดตั้งกล่อง em100 ให้กับเจ้า C-Lite นะครับ
em100 ก็จะใหญ่กว่านะครับกว่า50คือวางไม่ได้ เดี๋ยวเราไปวางอยู่ตรง U-Box กันครับ
ครับ ตอนนี้ก็ประกอบกล่องเข้ากับ U-Box นะครับ ยึดติดกัน แล้วก็เดินสายไฟ พอเดินสายไฟเสร็จเรียบร้อยเราก็จะ ประกอบรถแล้วก็ไปเทสกันนะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับ C-Lite กับติดตั้งกล่อง em100 ระบบก็ ใช้งานได้ปกติหมดนะครับ เกียร์1นะครับ เกียร์2เกียร์3นะครับ ระบบ ล็อกก็ทำงานได้ปกตินะครับ ผม ตบเซ็นเซอร์มันนะ นี่นะครับ ก็ล้อไม่หมุนนะครับ นี่ ก็ล็อก นี่ล้อก็จะหมุนปกติครับ ถ้าล็อก ถ้าโดนเซ็นเซอร์ นี่ ล้อก็จะไม่หมุนนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไป test กัน
ครับหลังจากทำเสร็จแล้วนะครับ AJ Lite นะครับ C Lite เดี๋ยวเราไปลอง test กันนะครับ